ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บูมมีเดียทุ่งสงตรงข้ามสีสยามคัลเลอร์แลบคืนกำไรสุดคุ้ม จัดหนักให้กับลูกค้าจานดำตะแกรง จี เอ็ม เอ็ม แซด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท จาน เค ยู จี เอ็ม เอ็ม แซด มินิ หกสิบ เซน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ติดตั้งฟรีครบชุดสุดคุ้มกับ พี เอส ไอ โอ ทู เอส ดี เก่าแลกใหม่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พบสินค้าราคาถูกอีกมากมาย กล่องรับสัญญาณดาวเทียมถูกสุดๆ เริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และจานดาวเทียมติดรถยนต์ติดตั้งฟรี ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทด่วนจำนวนจำกัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมลุ้นรับจับแจกโทรศัพท์มือถือซัมซุงห้ารางวัล จับรางวัลในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เวลา สิบแปดนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด แปด และ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง